คือวันนี้นะครับพี่อยู่กับนี่ครับ
อะไรเนี่ย
มึงหมั่นไส้เฮียเฟรมปะมันไม่อยู่มันออกไปซื้อของกูเลยมีคอนเทนต์จะแกล้งมันอันนี้ของใครมาบ้านอีกแล้ววะโหเกตสลีเกตสลีแต่ละวันเนี่ยมีเสื้อผ้าของแม่งเว้ย
พี่จะทำไงแก้เผ็ดไง
เผา แกล้งแม่งสองคนน้องๆเรียกร้องกันมาเยอะไอ้ทิปมึงหมั่นไส้เฮียเฟรมปะอันนี้คือรถของมันที่มันเอามาใหม่ไม่ได้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอะไรอยู่แล้ว อุ้ยนี่ทุกคน โอเคครับก่อนที่จะเข้ารับชมวิดีโอแข่งทึกนะครับผมวันนี้คือ ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายโดยรวมทุกท่านเลยครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้ว Infinity Bank ทุกคนคือวันนี้นะครับพี่อยู่กับนี่ครับ เฮ้ย
อะไรเนี่ย
มึงหมั่นไส้เฮียเฟรมปะ
สุด
วันนี้มันไม่อยู่มันออกไปซื้อของกูเลยมีคอนเทนต์จะแกล้งมันอันนี้ของใครมาบ้านอีกแล้ววะ ใครซื้ออะไรมาบ้านวะ
ไม่รู้
นี่ของใคร
ขอให้เกียรตินะ
โอ้เกตสลีเกตสลี
โอ้โหทั้งนั้น
คือมึงเข้าใจไหมว่าแต่ละวันเนี่ยมีเสื้อผ้าของแม่งเว้ย
แล้วพี่จะทำไงแก้เผ็ดไง
เผา
เขาเลยเหรอ
ไหนๆก็ไหนๆละแกล้งแม่งสองคนน้องๆเรียกร้องกันมาเยอะไอ้ทิปมึงหมั่นไส้เหี้ยเฟรมปะ
ไม่เกี่ยวนะ
มึงว่ามันปากดีปะ ฮะ มึงว่ามันปากดีไหมกูถามมึงจริงไหม
ปากดีอยู่
ดีพี่ต้องจัดต้องสั่งสอนแล้ว
ต้องสั่งสอน
เดี๋ยวเจอกูเลยเนี่ยมาดูนี่ครับน้องๆอันนี้คือรถของมันที่มันเอามาใหม่ดูนะ นี่นะ เนี่ยก็แบบไม่ได้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอะไรอยู่แล้ว
อุ้ย
ไม่ได้แอคอะไรอยู่แล้วนี่ทุกคน แกล้งไม่แรงหรอก ก็แบบไม่ได้แรงแอคอะไรอยู่ละ
โอ้ล้าวล้าว
แบบคือแบบมึงเข้าใจอะไรบ้างปะว่าแบบคือกูจริงกูแกล้งใครไม่เป็นหรอก
นี่น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
กูแกล้งใครไม่เป็นหรอกไฟอยู่ไหนไฟมาน้ำมันไหลๆก็ไหลละไฟอยู่ไหนไฟอ่ะไฟอ่ะไอ้สัตว์มันไฟอะไรเนี่ยใครทำกูบอกมึงว่าอย่าทำอย่ามันระเบิดมันระเบิด เอางี้ทุกคน ถ้างั้นด้วยความที่เราหมั่นไส้มันมานานแล้วนี่ครับพี่มีกระดาษทิชชู่ระดับพรีเมียมครับผมซึ่งบ้านพี่สั่งมาประมาณ78ล้านแพ็คก็แบบว่าเยอะเกิน เดี๋ยวพี่จะไปเช็ดให้ดู มันดูดดีมากครับ นี่ครับเราสั่งไปเยอะๆครับนี่ดูดครับเฮ้ยรถมันแบบมีขี้ตะกันออกมาคือแบบว่ารถกากอ่ะเฮ้ยดูดิดูแห้งเลย ดูดิมึงว่ากระดาษกูดีปะม้วนแล้วเท่าไหร่บอกเข้าไป
มันละ1,000 1,200
ถ้าใครอยากมีกระดาษแบบว่าโรงงานแบบนี้ก็สามารถสั่งได้นะครับที่เพจพี่เองฝ่ายโยสั่งนะครับทุกคนเอางี้เดี๋ยวกูพาไปเล่นหลังบ้านมึงเขียนไปเลย
อันนี้ไปนะ
ไอ้เหี้ยเชฟมึงต้องมีส่วนร่วมเขียนไป ไปเดี๋ยวกูพาทำ
ต้องเอาขึ้นสะพานลอย
เอาขึ้นสะพานลอยไปโยนเหรอเฮ้ยไม่ขึ้นหรอกไม่ขนาดนั้นน้อง
ไอ้รถคันนี้มีเกียร์ถอยหลัง
น้องจากทางบ้านไม่ขนาดนั้นมาดิ เฮ้ยเราไม่ได้แอคอะไรอยู่ละ ไหนๆก็ไหนๆละกูหมั่นไส้กูอยากแกล้งมันว่ะมึงออกไปหลังบ้านเลย ถอยออกไปถอยออกไป
ออกได้ออกได้ดิ
ถอยออกไปเลย
แทนที่จะเดินหน้าดิ
ถอยออกไป
เอาท้ายออก
ออกได้ไหม
ติดกระจก
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงทำไมพวกมึงมันนักเลงจังเลยไอ้สัตว์เนี่ยพวกมึงมันทำไม่ดีอ่ะทำรถมันอย่างนี้ได้ไงรถมีไม่ยานางนะเว้ยเอาจริงแล้วอ่ะ
นี่
เอาติดพับพับพับออกไป ออกไปเออออกไป อะไรเอ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยรถเราดูหนูครับ
โอ้
ไอ้เหี้ยทิพตกไอ้เหี้ยทิพตกไอ้เหี้ยทิพตก ไอ้เหี้ยทิพตก
เฮียเลี้ยงตก ผมจะเราอยู่ขึ้นมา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 
ไอ้ทิพมึงใจเย็น ไอ้ทิพมึงใจเย็น
ขึ้นมาก่อนขึ้นมา อะไรตีนเบา
อะไรวะ โอ้ย
ได้ขึ้นมา
นี่ครับไอ้จ๊อบมึงมาดิ
เดี๋ยวนะ
มึงพามาดู
เอาวาง อย่าเพิ่งนะพี่ แป๊บนึงอย่าเบรก
เจ็บไหม
แทงสิ เข้าไหมน่ะ
เลือดปะ
ไม่เลือดไม่เลือดโอ้ยเชี่ย
เฮ้ยไหนๆรถมึงก็ไหนๆมึงก็เจ็บตัวละไอ้ทิพเหยียบรถมันมาด้านนี้ เนี่ย เอา นี่เลยนอนทิ้งไว้ทิ้งไว้อย่างนี้แหละทิ้งไว้เลย เย่ แล้วดูครับอันนี้ของน้องเกดใช่ไหมครับเราจะร่วมกันคนละอันครับโยนให้ไกลที่สุดไอ้เหี้ยจ๊อบมึงต้องมามีส่วนร่วมกับกู
เนี่ย
อะไรเนี่ย
กูเหลือหนึ่งอันนี้กูจะโยนให้ดู
เนี่ยนะ
มึงเห็นน้ำเน่าไหมมึงลองซูมไปน้ำเน่ามึงดูกูนะ มึงดูกูระดับกูแล้ว17ล้านพิกเซลอ้าวไม่ดูนะ
โอ้ไม่ลงน้ำเลยอ่ะ
เอามึงลงน้ำดิ
พี่ดูผมดีกว่า
เออ
แปะนะ
ไอ้จ๊อบที่เหลือมึงต้องจัดการโยน ไม่เป็นไร
ผมอ่ะ
โยนไป
โยนกันดีปะ ยังไงดี
โอ้ย
ลงน้ำไปด้วยเลย
เอาจริงๆนะเหมือนมึงเคืองอ่ะเอาจริงๆแล้วน้องๆคือรถคันนี้พี่ก็แบบไม่ได้อะไรหรอกแต่ก็คือแบบเราก็
โอ้ เอาลงไปเลยไหมล่ะ นี่อันนี้ไม่ได้เครื่องเลย
ทำไมมึงเป็นคนรุนแรงจังวะไอ้ซิป
พี่ดูถูกนี่ไม่ได้เครื่องเลยใช่ไหมนี่
ฮะ ทำไมมึงรุนแรงจังวะ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมนี่
ก็เหนื่อยอยู่ พวกมึงเคืองมันบ้างปะมึงอยากทำอะไรกับมันไหนมึงจัดดิ
เผาได้ไหมเนี่ย
ไม่กล้าใช่ไหม
เผาได้ไหมเนี่ย
เผามันจะรุนแรงไปดิน้องชายเออ
มันจะระเบิดไปใช่ไหม
เลยว่าทำอะไรยังไงไม่รู้
มันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงทำอะไรมึงทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
อะไรใครทำอะไร
ไอ้เหี้ยเจ้า
ไม่ทำอะไร ตอนนี้ถอดอะไรได้บ้างนะพี่
อุ้ย
ไอ้เหี้ยตะกร้าเบี้ยว
อุ้ย ปากกาเบี้ยวเลยจ๊อบ
ไอเกม
ไอ้เฮียดัดก่อน
เดี๋ยว
ดัดก่อน เอา
เนี่ย
กลับที่แล้ว
ไอ้เหี้ยชุดสีแม่งแข็งว่ะ
โอ้ ของแท้ว่ะพี่
ชุดสีแม่งแข็งจริงว่ะคนดูมึงว่าถ้าพวกมันมามันจะเห็นแล้วมันจะรู้สึกไงวะ
ผมว่าถูกใจ
มึงว่ามันจะงอนเราปะ
โอ้ผมก็ว่าเขาจะงอนนะเขาอาจจะหนีกลับบ้านเลยก็ได้นี่
หนีกลับบ้านมันนะ
ใช่
มันหนีไม่ได้มันซื้อบ้านอยู่กูแล้ว โอเคครับคนดูก็ถ้างั้นเดี๋ยวเรารอตอนมันมาเลยดีกว่าเดี๋ยวพี่เปิดวาร์ปเลยดีกว่าเราจะไม่ทำอะไรมันแล้วใช่ไหมโอเคงั้นรอมันมาครับไป โอเคครับน้องๆหนูๆจากทางบ้านตอนนี้คือมันมาแล้วพาไปดูมัน
มา ผมถือให้มา
ไอ้เฟรม มึงไปไหนมาเนี่ยฮะ
ของนี่ไปทริปนี่ไง
อะไรนะ
พี่พอน้ำมันก็ได้หัวเอง
ซื้อของนี่ไง
อ๋อที่จะไปอีสานเขียวเนี่ยนะ
กินขนมปังไหม
เย็ด กินแต่ทำไมรถพวกมึงแม่งสุดยอดกันทุกคันเลยวะ
ขนมปังอะไรเนี่ยมีปีกด้วยขนมปัง
ขนมปัง
ดูดิ
ปีก
ดูดิรถพวกมึงแม่งสุดยอดทุกคันเลยวะ
ผมไม่มีรถไฟอ่ะ
มึงว่าแอกปะ
ก็ไม่ได้แอคอยู่แล้ววันนี้ผมเป็นหน่วย service
เมื่อกี้มันมีของเฮียอะไรไม่รู้ส่งมากูเห็นชื่อกูทิ้งแม่งเลยอยู่หลังบ้านกูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ของมึงหรือของมัน
อะไร
กูหมั่นไส้เฮียกูจำได้วันนั้นมึงอ่ะวันนั้นมึงทิ้งของกูไป
กูหรือเปล่า
ผมไม่เกี่ยวนะ
ของกูหรือเปล่า
วันนั้นมึงอะทิ้งของกูไปมึงจำได้ไหมที่มึงทิ้งขยะ
ทิ้งดาวผมก็ซื้อให้ใหม่ป่ะ
กูก็ไปซื้ออันนั้นมันแพงกูก็ซื้อใหม่กูก็ซื้อไปเก็บของแล้วก็ไปดูซะไม่รู้ของใคร
ตั้ง 1,000
ไม่รู้ของใคร
ผมไม่เกี่ยวนะพี่
ไม่ของกู
อะไรนะ
ไม่เกี่ยวอะไร
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว
จริงๆในคลิปกูมีเป็นหลักฐานว่าใครเอาเป็นคนเอาไปทิ้งแต่ไม่เกี่ยวกูเลย
ใช่ครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
มึงก็รู้ว่ากูเป็นคนทำคลิปแกล้งคนไม่เป็น
หลังบ้านไหน
หลังบ้านนู้น เอาจริง
ถ้าเป็นของกูนะ
ไม่เกี่ยวกับกูเลยใช่ป่ะ
เรียกคืน10 เท่าอ่ะ
ไป
ไม่เกี่ยวกับกู
ผมไม่เกี่ยวนะผมยืนดู
ไหนเลยดิ
กูผิดอะไร
เฉย
ผมเนี่ยผิดอะไรเนี่ยว่าของของผมเนี่ยไหนอะ
เออ หลังบ้าน
เฮ้ย เฟรม
เนี่ยครับห้องคุณเหรอ
รถมึงนี่
โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรของพี่เนี่ย
ชิบหายทำไมมันทำแบบนี้วะ
เออไอ้เหี้ยงงว่ะไอ้สัตว์กูก็งงเหมือนกันนะบางทีอ่ะเออไป
อ้าวจะล็อกไว้ทำไม
มึงก็อยู่นั่นกันนั่นแหละ
โอ้โหเอ้
เหี้ย
ยรถผมซื้อมาตั้งแพงอ่ะ
แล้วไหนของ
นู่นน่ะมึงเห็นไหมถุงอยู่นู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ อยู่ในน้ำเน่าอ่ะ
มันของใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะสองถุงอ่ะเขียนอะไรเกตตารางอะไรอ่ะ
ไอสัตว์เอ้ยพี่แบงค์ไอ้เหี้ย
เอา เอง
เออเอาดูมึงดูเดี๋ยวรถอยู่ในรถมันมาจอดได้ไง
เอาเดี๋ยว
ผมซื้อมาตั้ง 30,000เนี่ย
ใช่เหรอ
ของกู เหรอ
ไม่รู้ก็ลงไปดูดิ
มันจะลงไปยังไงล่ะมันลงไปไม่ได้
มึงก็บอกไอ้เฮียเฟรมลงไปดูให้ดิ
ตายแล้วอุ้ยแล้วน้ำมันไหลเนี่ยเหม็นน้ำมันเลยมึงเนี่ย
กูไม่ได้ผิดอะไรเลย
เออ
ไอ้ซิปมึงบอกดิใครลงไป
เฮ้ยพี่แบงค์ไอ้เหี้ยไอ้นายมึงดึงสิ
ผมไม่เกี่ยว
ไอ้สัตว์
โอ้โห
พังหมดเลยอ่ะโอ้พี่
คนที่ถ่ายคลิปนั่นแหละทำพี่
คันนี้ผมซื้อมาตั้ง 3-4 หมื่น
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
แบงค์ไอ้เหี้ย
เออ อะไร
เอา
โอ้โห
เดี๋ยวแล้วของ
เอา เก
โอ๊ย
เดี๋ยวก็ตกน้ำทั้งคู่เลยไอ้สัตว์อุ้ยแล้วเบรกผมไปหมดเลยพี่โอ้โหมือเบรกผมอ่ะ
เอาไม่รู้กูไม่รู้มึงก็ไปดูกล้องวงจรปิดเอาไม่เกี่ยวกู
แล้วผมซื้อมาตั้ง30,000 40,000นี่
เอาเปิดเอา ไม่เกี่ยวเอาเธอเนี่ยมันมีถุงอะไรนะไอ้จ๊อบมันโยนลงไปนู่นน่ะ 2-3 อัน
เอา แล้วมันใช่ของกูไหม
เนี่ยตรงนั้นด้วยนะตรงนั้นด้วย
มันใช่ของกูไหม
ไม่รู้ของไอ้เหี้ยเฟรมคนเดียวเลย
เออไอเฟรมของมึงอะแหละ
ไม่ แล้วเนี่ยของผมเนี่ย
เออ
แต่มันก็มีของ
พังเนี่ย
ไม่แต่รถมันเนี่ยใครมาทำอย่างนี้วะไอ้เหี้ยเป็นใจหมาวะไอ้สัตว์
กู
นั่น โอ้ เอาลงไปเลยไหมล่ะ กลับที่แล้ว ของแท้ว่ะพี่ต้องไปย้อนกล้องว่ะพี่
พี่แหละ เบรกรั่วหมดเลย
โอ้โหยเอ้ยน้ำมันไหลอีกเนี่ยรถตั้งแพง
กูจะรู้ได้ไงอ๋อ
เอาเดี๋ยวมันก็ล้มอีก
สภาพนี้มึงยังกล้าบอกว่าแพงอีกเหรอ
ซื้อมาตั้ง 3-4 หมื่นไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอา
โอ้
พี่แบงค์
กูไม่ได้ตั้งใจโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูจะ
มึงสภาพ
โอ้
มึงก็ช่วยกูดิ
มันก็
เดิน
ไอ้เหี้ย
ดึงมา
โอ้
โอ้เข้าไปเลยเอาเข้าเลยเอาเข้าเลยเอาเข้า
เออกูรู้แล้ว
ไอ้จิ๊บหายเอาไอ้ซิมเอามึงก็ทำไร
กูจะบอกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นคนทำ
เปิดประตูไอ้ซิปเปิดประตูไอ้ซิปไอ้เฮียซิปเปิดประตู
ซี เอา ไอ้เหี้ย โอ้
เอาดู
เอา
เอา
ตะกร้านะ
เดี๋ยวไปเลย
เข้าไปเลย
แล้วกูผิดอะไรเอา
โอ้ รถเอ้า
โอ้ยพี่โอ้
พี่แบงค์
กูไม่ได้ตั้งใจ พวกมันเป็นคนแกล้งมันบอกให้กูทำ
เออ
เอาไป
เอาแล้วสรุปนั่นของ
เอาพี่เอาเข้า
กู
เออของมึงนั่นแหละ
เอาเข้า
เดี๋ยวแพน
พี่แบงค์
ไม่ได้
อะไร
เข้าไปสิ
กำลังโอ้ย มึงยกหลังไปก่อนนี้ยกหลังขวาหน่อย ยกหลัง
นั่นโอ้พี่แบงค์
ยกหลังขวายกไปด้านขวา
เออเฮ้ย
เอา
โว้ยใครพังรถกูเนี่ย
ใครใส่เกียร์เดี๋ยว
ไปสิ
เออ
เว้ยเหม็นน้ำมันเลยน้ำมันไหล
แล้วสรุปนั่นของใครอ่ะ
ขอไอ้เก๋ของมึงอะไรล่ะถุงนั่นน่ะ
ไหน
เอา
เอากลางน้ำอ่ะ
ใครโยนลงไป
แยกอะไรเลย
พี่จ๊อบเหรอ
ไอ้จ๊อบ เอาหัวโขกครับมึง
นั่นเห็นไหมไม่ติดเลยน้ำมันท่วมเลย
ไปลงไปเอาให้เขาเลย
มันไม่ใช่ของเขาแหม
อ๋อเฟรมบอกว่าของเขาอ่ะ
ก็ไม่รู้
ชุดสีแท้เอาแล้วไม่ติดเลยเนี่ยรถผมเนี่ย
เอาขึ้นมาให้เขาเลย
เอา
อุ้ยใครก็เอาไปเองดิไม่เกี่ยวกูละ
เอาลงไปอ่ะ
ไป ลงไปเลย ทุกคนครับถ้าใครชอบยินดี ก็ติดตามมาดิ ติดตาม ติดตามกันด้วย เฮ้ย
ไปแล้ว
ติดตามกูด้วย
ไอ้ซิปช่วยดิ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 
แอปไปเล่นเกมกันด้วย ช่วยพ่อมึงไงสัตว์ แอปไปเล่นเกมกันด้วยไปไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ